ขายขวดกันเนี่ยเอามาขายขวดกันดู <laughs> ดูไงโรบิน จักรยานพาล้มวันนั้นไงพากันมาขายขวด รอเรียงคิว สวีเดน นี่เอาขวดใส่เอาขวดใส่ทั้งหมดแล้วก็อันนี้เอาไปใส่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ Vad är det detta?
Vi får göra om dem.
อันนี้ คล้ายๆแบบว่า มันสแกนไม่ได้141 โครนก็ประมาณ300 บาทขายขวดค่ะ <laughs> Automatic ยะอันนี้ automat ไม่ต้องไปหยอดทีละอันทีละอันฝั่งโน้นจะเป็นหยอดทีละอันทีละอัน
Yeah.
อันนี้เราเทบึ้มลงไปเลยแล้วก็ มันจะ อันไหนที่มันไม่ เนี่ยมันก็จะแล้วก็จะมี ออกมาตรงเนี้ย อันนี้ที่ Vad är det?
Det är väl
Som fel
ja, om det ska vara en eller två.
อันนี้สำหรับหยอด อันนี้เอาลงแบบบึ้มเลยเนี่ย แล้วมันก็จะ automat ขวดใดก็มีที่ล้างมือให้พี่น้องถ้าสกปรก พลาสตงพลาสติกอันนั้นอันนี้มาใส่นี่บ้านเขาบ่คือบ้านเรานะคะ ต้องเฮ็ดให้เรียบร้อย ทำงานค่ะ สงสัยจะมีแบบ คล้ายๆแบบว่า พนักงานมากำลังมาเปิดตู้ข้างหลัง แบบเรามีขวดที่ว่าเป็นขวดแก้วขวดอะไรอยู่ข้างใน สงสัยลูกไส้ มะนาวใหญ่มะนาวใหญ่จักบาทวะ3 พอ 10ขนมนะคะ ทีนี้ขนมก็เลือกเอาค่ะ ขนม ขนมเต็ม โอ้ เต็มเลยขนมเลือกเอาค่ะ แล้วก็เอาไปชั่ง เอาสิบ่ซื้อหน่อยก็เต็มกับน้องไส้ โอ้ย ขนมเยอะเลยค่ะ ซื้อขนมค่ะโอ้เยอะเลยค่ะขนม อันนี้ขนมแบบชั่งเป็นขีดค่ะ ชั่งเป็นขีด ชั่งเป็นขีดชั่งเป็นขีดค่ะ เอาไปสั่ง นะคะ หลายค่ะ ค่ะ หลายค่ะอันนี้พวกโซนช็อกโกแลต เอ้ยหลายค่ะเออออนซ่อนขนมเขามีแต่ว่ามีแต่น้ำตาลด้วยค่ะ น้ำตาลค่ะ Socker Sugar วอนโวนะคะ วอนโวนี่
Very beautiful car.
เนี่ย รถโรบิน Hi.
Hello!
เออน้องรัก ไปวีกลับบ้าน My little brother <laughs> ใจดีมากเลย ไม่เคยทิ้งนี่ก็ห่างอู้ห่างหลายๆห่างเออพี่น้อง ห่างพุ่นห่างพุ่นห่างพุ่นอันนี้ อะไรวะ อาหารมาเอ้ย A for douche cat ห่างเต็ม สำงานวอนโว <laughs> น้องขับรถให้มาซื้ออาหารผัวขับรถบ่ได้เจ็บหลัง เอ็งกันโฮมอังกันหมอังกันหม ฝนตก กลับบ้านแหละนี่บ้านทางนี้ อันนี้เป็นที่ ของเก่าของหยังที่พ่อเสื้อพวงเสื้อผ้าเนี่ย เอามา ใส่ได้แต่ว่าอย่าเอาของที่ มันหลายพอมาประมาณแล้วมาบริจาคกันได้ตัวรับ บริจาค Skor ก็คือรองเท้า Kläder ก็คือพวกเสื้อผ้าเก่า เสื้อผ้าเก่ารองเท้าเก่า Påse เล็ก <coughs> Påsen คือหมายถึงว่าเอาใส่ลงนี่ เนี่ย เอาใส่นี่แล้วก็ ขึ้นไปจั่งซี้ เคยเอามาบริจาคนี่อยู่ตู้รับบริจาคเสื้อผ้าก็เออยัง บ้านน้องไส้พี่น้องน้องไส้ฮักขับรถให้ข่อยอยู่ทางพี่ อ้าวแล้วย่างไป อันนี้บ่อนทิ้งขยะ อันบ่แม่นโซนของข่อยโซนข่อยทางพู้นบ้านพี่น้อง บ้านเขา <laughs> เหี่ยว ที่จอดรถเขาบ้านข่อยอยู่ฝั่งทางพู้น เมื่อยพี่น้องนี่ล่ะชีวิตเมืองนอก ผัวก็ขับรถบ่ได้ ตามจริงอันใดที่มันสำคัญพี่น้องอยู่นี่ ใบขับขี่ ใบขับขี่เด้อ โอ้บ่อนสนามเด็กเล่น เขามาเฮ็ดใหม่ปีนี้ล่ะ อันข่อยอยู่นั่นเด้นะ เห็นแล้วเขานี่ฟังอันนี้ทางพุ่นก็คือสิอัน บ้านน้องไส้น้องไส้ฮักบ่ไกลกันขับรถให้บ่อนสนามเด็กเล่นทางพุ่นก็เป็นชายทะเลนี่สิได้พากันย้ายมาฝั่งทางพี่ว่าเขาเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่บ้าน อพาร์ตเมนต์พี่น้องประมาณปีหน้าปีกว่าๆอันนี้อยู่นะบ้าน <coughs> บอกให้พ่อเบิ่งข้าว อกไก่แต่ว่าบ่ได้ใส่อันเคอรี่เด้อพี่น้องข้าวหมกธรรมดา หมกไก่ห่อไปกินที่ทำงานแหน่ อันก็สิไปให้อัน มันเอาใส่อีก อันนี้ของเจ้าของ อันนี้ไปให้น้องมัน แบ่งกันกินพี่น้อง เบิ่งบักแตงโมที่ซื้อมามื้อนี้ สิหวานบ่ สิพอกินได้นะเนาะพี่น้อง อยู่พี้มันเลือกกินบ่ได้ เสียดายสิ มาเบิ่งของ <coughs> พันกว่า ได้ส่ำนี้มั้งเนี่ย ขนมปัง มามื้อนึงหั่น ไปอันนั้นมามื้อนึงหั่น ไปขายขวดมา ก็เหลืออยู่ประมาณ 60 กว่าโครนน่ะพี่น้อง เกือบ 200 500 600 600 กว่าบาท ได้ส่ำนี้ เออ พอแพงก็ต้องกิน บ่แม่นว่าดราม่ากันพี่น้อง แพงก็ต้องกิน บักนาวอันสามหน่วย 45 บาท อันนี้ 100 กว่านี่ เพราะว่ามัน 30 กว่า เกือบ 100 ค่ะ 96 บาทนี่ น้อง อันนี้คือขยะรวมพี่น้อง ถิ่มได้ขยะ อันขยะที่แบบบ่ได้รวมก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง แยกขยะเด้อ อยู่นี่ เว้ย แยกขยะ ต้องแยกพี่น้อง บ่อนจอดรถ จอดรถที่บ่ได้เสียค่า อันนี้ใส่แอปผู้ใดที่ว่ามาอัน เที่ยงคืนถึง ประมาณเที่ยงคืน alla dagen นี่ 5 โครน 5 โครนต่อเฮาก็คือหมายถึงต่อชั่วโมงนี่ ต่อ 1 ชั่วโมงในแอป บ่อนตุ๊ข่อยอันอยู่ ต้องจ่ายค่าจอด เป็นรายเดือนก็มีพี่น้อง นั่นล่ะ บ้านเขาคือว่าล่ะว่า บ่มีหยังฟรีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง อยู่เมืองนอก ต้องใส่ให้มันคือเขา ก็มีบางอย่างที่เขาฟรี เพราะว่าตุ๊ข่อยอันบ้านอยู่นี่บ่เป็นอันของคอมมูนพี่น้อง คอมมูนก็คือหมายถึงของหน่วยรัฐ จักหน่อยตุ๊ข่อยก็สิได้ย้ายอันบ้านเป็นของเจ้าของ ซื้อบ้านอยู่ฝั่งทางพี่น้องจ้า มีบ่อนถิ่มขยะ ขยะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ถิ่มขยะแยก บ้านเขาบ่คือบ้านเฮาเด้ ขยะ อันนี้บ่อนใส่พวกลังต่างๆ พวกของพวกขยะแยกเป็นคงเป็นขวดเป็นอีหยังพี่น้อง เรื่องจริง ต้องแยกตัว เฮ็ดดีๆ บ่คือบ้านเฮาอยู่ อันนี้เขาก็สิเขียนป้ายบอกว่าให้ใส่หยัง อันนี้อีหยังนี่ พวกเศษอาหาร เอาหง ที่ตัวเฮาก็ต้องเฮ็ดคือเขาล่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกต้องใส่ตามเขา อันนี้เขาก็สิมาเก็บทุกวันพฤหัสหรือว่าหยังแล้วแต่เขตแต่หยังจ้ะ เบิ่งอัน ปลูกอันนี้เบี้ยเก่ามันพี่น้อง อันสตรอเบอรี่ พอได้กินเรื่อง มีอยู่สามต้น อยู่หลังบ้านมีอีกอยู่ หวานหวานเด้อสตรอเบอรี่อัน สวีเดน อันเบี้ยอิหยังบักแตงบ่นี่ ผัวข้อยเอาขนมปังวางให้นกกิน อย่ามาวางเฮ็ดหยัง เอา เอา มึงสิเอาจักอันมัม เดี๋ยวพ่อ เอา โลภมาก เอาไปให้ลูกมึงพร้อม เอา ไปบ้านนี่ หลังบ้าน